พี่อามพี่อามพี่อาม
อะไร
เมื่อกี้พี่พูดอย่างนี้ต่อหน้าแม่ฉันได้ยังไง
ถ้าไม่อยากให้แม่รู้ ก็อย่าทำแบบนี้อีก
ก็ฉันเบื่อฉันแค่ออกไปเล่นการพนันกับเพื่อนแค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรไปฮะ
ถ้าวันนี้มันเป็นวันหยุดของพี่อ่ะ พี่จะไม่ว่าพลอยนะ แต่นี่พลอยปล่อยลูกทิ้งไว้บ้านคนเดียวอ่ะ ไม่คิดเหรอมันจะอยู่ยังไงมันจะกินข้าวกินนมยังไงอ่ะ ถ้ามันเกิดอันตรายขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ พลอยเหรอ
โอ้น่าคราวหน้าฉันจะระวังระวังแล้วกัน
เฮ้ย ยังจะมีคราวหน้าอีก
แต่นี่พี่จะพูดเสียงดังทำไมล่ะเรื่องแค่นี้ถ้าไม่พอใจก็เลิกกันไปเลย
อามเลิกไปเลย แม่ก็ทนนิสัยแย่ๆของพรแล้วไม่ได้เหมือนกัน
แม่แต่หนูเป็นลูกแม่นะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่เลย แม่ไม่เคยสั่งสอนลูกสาวแม่ให้มีนิสัยแย่ๆแบบนี้ ดูอามสิ เขาทำงานเหนื่อยแทบตาย เขายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ลูกให้เมียได้อยู่อย่างสุขสบายแล้วตัวแกน่ะ บอกว่าไม่อยากอยู่บ้านแม่ผัว แม่ผัวแกก็รีบเอาเงินเก็บของเขาไปซื้อบ้านใหม่ให้แกได้อยู่กับอาม แกนะ ไม่ช่วยอามทำงานยังไม่พอ ดูแลบ้านช่องดูแลลูกให้ดีแกยังทำไม่ได้เลย แกรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็กลับไปอยู่บ้านแม่ผัวแกซะ แม่จะให้แม่ผัวแกช่วยสั่งสอนลูกสาวแม่ ให้นิสัยมันดีขึ้นกว่านี้หน่อยแม่จะไม่ว่าอะไรเขาเลย
แม่ ทุกวันเนี้ยหนูก็เสียสละเพื่อบ้านอยู่นะ อามอะ ทำงานเดือนนึงอะได้ก็ไม่กี่ตังค์หนูอยากได้กระเป๋าใบเดียวอะอามยังไม่มีปัญญาซื้อให้หนูเลย
แกยอมเสียสละอะไรเพื่อบ้านหลังนี้บ้าง ยังจะมาขอนู่นขอนี่อีก แม่จะบอกอะไรให้นะ คำว่าครอบครัวน่ะ ถ้ายังเอานิสัยเห็นแก่ตัวมาใช้ครอบครัวมันก็ไม่มีความสุขหรอก ต่อให้คนเป็นสามีหาเงินได้มากแค่ไหนแต่ถ้าภรรยาไม่รู้จักเก็บออมมันก็ไม่มีเหลือใช้ คำว่าผัวเมียน่ะ มันต้องมีความเสียสละให้กันและกัน เพื่อที่จะประคับประคองครอบครัวให้ไปให้รอด เข้าใจไหม อาม แม่ขอโทษนะ ที่เลี้ยงลูกสาวแม่ให้เป็นเมียที่ดีไม่ได้
ไม่เป็นไรครับแม่
พี่อาม หนูขอโทษนะคะ ต่อไปหนูจะปรับปรุงตัว
ถ้าคิดได้แบบนี้ก็ดี งั้น กลับบ้านกันเถอะ ไปครับแม่ ไป